เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนทีละเรื่องเลยค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเริ่มจากหอมก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ หอมเป็นผู้จัดซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเอ่อนักแสดงในเรื่องนี้ด้วยค่ะ รับบทเป็นพี่พีคแล้วเดี๋ยวจะเริ่มจากน้องเรื่องแรกก่อน ก็จะเป็นน้องออม
สวัสดีค่ะ ออมสินนะคะ จากเรื่อง More and More นะคะ ในเรื่องรับบทเป็นตะวันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โฟกนะคะ มาจากเรื่อง More and More ค่ะ รับบทเป็นวินนี่ค่ะ
ต่อไปเป็นเรื่องเอ่อ Be My Baby นะคะ ก็จะเป็นน้องฝ้ายอยู่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะปุยฝ้ายค่ะ รับบทเป็นคุณสี่ค่ะ เรื่อง Be My Baby ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ค่ะ รับบทเป็นเจ้าเจค่ะ จากเรื่อง Be My Baby ค่ะ
ค่ะ เรื่องต่อไปเป็น Be My Sugar ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าใสค่ะ รับบทเป็นเพิร์ดนะคะ มาจาก Be My Sugar ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ รับบทเป็นพิมค่ะ จาก Be My Sugar ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เรื่องที่สี่ค่ะ Be My Be My Boo ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ รับบทเป็นพระพายค่ะ จากเรื่อง Be My Boo ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงหนิงนะคะ รับบทเป็นเจ้าขาค่ะ จาก Be My Boo ค่ะ
เอาโอเคครับในฐานะผู้จัดนะอยากจะถามว่าที่มาที่ไปของของการจัดอ่าซีรีส์รวมซีรีส์ทั้งสี่เรื่องนี้ว่าที่มาที่ไปยังไงอะครับ
อ๋อค่ะ ก็คือซีรีส์ทั้ง สี่ เรื่องเนี้ยค่ะ จะเป็นเหมือนจักรวาลเดียวกันนะคะ เป็นหนังสือนิยายของคุณผู้หญิงนะคะ ก็คือทุกตัวละครเนี่ยจะเชื่อมโยงกันหมดทำให้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำทั้ง สี่ เรื่องเลยค่ะ
ตอนนี้โปรเจกต์นี้เริ่มเดินหน้าถ่ายทำอะไรหรือยังอะฮะ
ค่ะ ตอนนี้โปรเจกต์ก็มีถ่าย intro ไป มีทำตัว prologue ไปค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นเหมือนบทนำเพื่อเข้าสู่ซีรีส์จริงค่ะ สามถึงสี่ เดือนก็จะเริ่มเปิดกล้องค่ะ
อ่าก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้มันมันเป็นการจัดงานแฟนมีตขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะ เป็นแฟนมีตค่ะ
อ่าแล้วที่มาที่ไปแล้วทำไมเราเราคิดว่าเอ้ยงานยังซีรีส์ยังไม่ได้ฉายยังไม่มีอะไรเลยแต่ว่าเออเปิดจัดงานแฟนมีตแล้ว
อ่าโอเคค่ะ เนื่องจากว่าเรามีการเตรียมตัวซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ ระยะเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน ทีนี้เราก็มีแฟนคลับอยู่พอสมควรบ้างแล้ว จากแฟนคลับนิยายของคุณนักเขียนเอ็นด้วย แล้วก็เป็นแฟนคลับที่เริ่มติดตามเรามาตั้งแต่ในตอนแรกแล้วด้วยค่ะ ทุกคนก็คือเหมือนกับว่าอยากมาดูตอนบทนำตัวเนี้ย prologue พร้อมๆกัน เราก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะมารวมตัวกันเพื่อดู prologue พร้อมกันค่ะ
อย่างวันนี้แฟนๆเองก็มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ความพิเศษในวันนี้จะมีอะไรให้แฟนๆได้เห็นกันบ้าง
ค่ะ มีเยอะเลยทีเดียวค่ะ <laughs> ก็คือวันนี้นะคะ หลักๆเลยเนาะเราก็คงมี prologue ให้ดูกันนะคะ prologue ก็ระยะเวลาค่อนข้างจะยาวมาก เสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมจากน้องๆ รวมถึงมีกิจกรรมที่ให้แฟนๆขึ้นมาร่วมสนุกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นโชว์พิเศษค่ะ
อย่างน้องๆแต่ละคนนะคะ วันนี้เตรียมตัวมายังไงกันบ้าง
ก็เตรียมตัวมีการฝึกซ้อมและทำการบ้านในการจัดงานนี้มาอย่างมากค่ะ แล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะชอบนะคะ บอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะวันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะ ขายของเก่งนะคะ
ตื่นเต้นไหมฮะเพราะมาเห็นบรรยากาศแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะแยะขนาดนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากยังยังไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้ อันนี้คือเยอะมาก
ค่ะ
หายเหนื่อยไหมคะขนาดซีรีส์ยังไม่ on แต่ว่าแฟนๆคือแน่นมาก
กำลังใจเต็มเปี่ยมนะคะตอนนี้
ล้นเลยค่ะ
ล้นหลาม
จริงๆเรามองว่ายังไงบ้างเราเห็นซีรีส์วายผู้ชายเยอะแล้วเนาะรอบนี้เป็นซีรีส์ผู้หญิงเรามองว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสยังไงบ้าง ประเทศนี้
ค่ะจริงๆก็เนื่องจากว่าซีรีส์ หญิงๆนะคะ ยังไม่ค่อยมีคนที่จะเริ่มทำกันขึ้นมานะคะ เราก็มองว่า เราส่วนตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้มีซีรีส์ประเภทนี้มานานแล้ว เนื่องจากว่าเราก็เป็น แอล จี บี ที คิว คนหนึ่งนะคะ ที่แบบมีความหลากหลายทางเพศเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่า ตอนนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะทำขึ้นมา เพื่อที่จะแบบให้ทุกคนได้ รับชมแล้วก็ได้เข้าใจในส่วนนี้มากขึ้นค่ะ
สำหรับน้องนักแสดงนะคะจริงๆบางคนอาจจะเป็นหน้าใหม่ การเล่นซีรีส์พวกนี้เราต้องระวังว่าเรามันจะติดภาพลักษณ์อะไรยังไงไหมคะ แสดง
ก็ ก็กลัวว่าจะแบบติดภาพถึงบางที character อาจจะอย่างฟ้าค่ะ character ค่อนข้างไกลตัวในตอนแรกแต่พอเราได้ทำการบ้านได้เข้าใจบทอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราสามารถแสดงได้ปรับได้ค่ะใช่ตอนแรกกังวลเหมือนกันว่าคนจะแบบไม่ไม่ไม่เข้าใจ character หรือไม่อินหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อย่างในส่วนของ love ทรง love scene นี้เราต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ
ระมัดระวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงหมดเนาะเราก็ค่อนข้างที่จะ save น้องทุกอย่างในเรื่องการถ่ายทำในเรื่องอะไรอย่างนี้ทุกอย่างค่ะ
แอบกดดันไหมคะเพราะว่าเป็นซีรีส์แนวแบบยูริออกมาตลาดแบบสายวายเลยเหมือนกัน
กดดันมากค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นเรื่องแรกครั้งแรกที่หอมแบบเข้ามาทำตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะกดดัน แต่เราก็เชื่อว่าเราก็ทำการบ้านมาพอสมควรค่ะ ก็คิดว่าน่าจะโอเค
จริงๆว่ามันจะได้พื้นที่มากขึ้นไหมคะเพราะว่าเราเห็นตลาดซีรีส์วายค่อนข้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตลาดซีรีส์แบบหญิงเนี่ยมันจะมีมากขึ้นในในสื่อบันเทิงใน
เอ่อในมุมมองหอมหอมคิดว่าในอนาคตนะคะ น่าจะมีพื้นที่ที่มากขึ้น เพราะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้สังคมก็เปิดกว้างมากขึ้น แล้วคนก็เปิดรับมากขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมองว่า มีโอกาสมากขึ้นแน่นอนค่ะ
อย่างแน่นอนว่ากระแสดราม่ามันอาจจะต้องมีตามมาเล็กๆน้องเราเตรียมรับมือยังไงไว้บ้าง
เอ่อสำหรับกระแสดราม่าที่จะตามมาใช่ไหมคะ ส่วนตัวก็ต้องดูว่ามันเป็นในเรื่องอะไรในทิศทางอะไร ถ้าตรงไหนที่มันเกิดจากเราเองแล้วเราแก้ปัญหาได้ ตรงนั้นนะคะ เราก็พร้อมที่จะแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้น แต่ถ้ามันเป็นการดราม่าที่เกิดจากเอ่อ คนที่ไม่เข้าใจจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็ต้องบอกตรงว่าเราก็ทำอะไรมากไม่ได้ ก็หวังว่าเอ่อซีรีส์ที่เราทำออกไปอะค่ะ จะช่วยให้เขาเข้าใจเรามากขึ้น
แล้วอย่างในตัวเนื้อหาของเรื่องนะคะเมื่อกี้เห็นแฟนคลับบอกว่าจริงๆเนื้อหาค่อนข้างใหม่นิยายเพิ่งเขียนปีที่แล้วแล้วจริงๆมันน่าจะแบบเข้ากับสังคมหรืออะไรยังไงไหมคะนอกจากเรื่องความรักหญิงๆแล้ว
ค่ะสำหรับเอ่อนิยายก็มีสี่เรื่องนะคะ ก็คือจะไม่เหมือนกันเลยสักเรื่องนะคะ ก็จริงๆ ไม่ได้เขียนเมื่อปีที่แล้วเรื่องเดียว คือเหมือนกับว่าสี่เรื่องเนี้ยค่ะ ไล่เขียนตามกันมาสักประมาณ สามสี่ ปีแล้ว แล้วก็มาจบเป็นเล่มสุดท้าย ก็จะมีกฎสอดแทรกเข้าไปอยู่ในนั้นบ้าง แต่จริงๆ หลักๆนิยายของเราจะเป็น feel good ค่ะ แต่ก็จะมีความสอดแทรกว่าสิ่งที่มันเป็น fact ที่เกิดขึ้นในสังคมจริง ๆ ด้วยค่ะ
ไม่อยาก spoil spoil งานในวันนี้
แฟนคลับมาจะได้เจอกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
spoil เลยใช่ไหมคะ
spoil อย่า spoil หมดนะอย่า spoil หมดนะคนนี้ ว่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีกนิดนึง
ค่ะก็ ก็แฟนคลับมานะคะสำหรับงานเนี้ยค่ะ ถ้ามาก็จะได้ดูเป็นเอ่อ Be Mine Prologue แบบ Exclusive นะคะสำหรับแบบงานนี้เท่านั้นนะคะ จะเป็นเวอร์ชัน Exclusive แล้วก็จะมีกิจกรรมที่แบบคิดว่า ยังไงดีอะคือเราฝึกกันมานานนะคะ แบบค่อนข้าง
เราตั้งใจมากค่ะทุกคน
ใช่ตั้งใจมาก
อ่ะอย่างน้องๆแต่ละคนเตรียมอะไรมา service แฟนคลับของเราบ้างอะฮะอาจจะมีแฟนคลับบินบินบ้านเราหรือว่าอะไรก็แล้ว
เรียกว่าเซอร์ไพรส์ดีกว่าค่ะไม่เป็น service เพราะว่าพวกเราก็คือเตรียมตัวกันทุกคนค่ะ ก็มีโชว์มาเซอร์ไพรส์ทุกคนก็อยากให้ทุกคนรู้ว่ามันคืออะไรให้ไปดูในโรงดีกว่าค่ะ
บอกเลยว่าทุกคนต้องชอบ ชอบแน่ๆบังคับไม่ไม่ชอบก็ต้องชอบใช่ไหมเนี่ย
อันนี้คือบังคับเหรอ
ไม่ชอบก็ต้องชอบ
สุดท้ายฝากถึงงานวันนี้แล้วก็ฝากถึงซีรีส์ที่ให้แฟนๆได้ดู
ค่ะก็ฝากผลงานนี้ด้วยนะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมาก ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อไม่ชอบชอบไม่ชอบตรงไหนก็สามารถติชมเข้ามาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวให้น้องๆฝากดีกว่า
ฝากฝากเลยนะ
อ่ะตอนเลยก็ได้ค่ะ
เป็นทีละคนดีกว่าเพราะมันจะได้ง่ายเนี่ยออมนะคะก็อยากจะฝากให้ทุกคน อ่าติดตามพวกเรานะคะ กิจกรรมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่า อ่า ดูแล้วก็สามารถติชมกันได้ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ชาหนิงนะคะ ก็อยากฝากทุกคนนะคะลองเปิดใจให้กับพวกเรานะคะ แบบมาทำความรู้จักมาดูซีรีส์มาแบบเออให้
รู้จักแล้วจะรัก
ใช่แบบว่าหรอ รู้จักแล้วจะรัก
บอกเลยว่า
ใช่ค่ะก็อยากเปิดแบบให้ทุกคนได้ทำความรู้จักกันนะคะ
ใช่ค่ะปุยฝ้ายก็อยากจะฝากทุกคนด้วยเหมือนกัน แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าพวกเราทำเต็มที่มากๆทำการบ้านมาดี แล้วก็โชว์สำหรับวันนี้ด้วยอยากให้ทุกคนนะคะ ไปเจอกันข้างในแล้วบอกเลยนะว่าคุ้มค่าบัตรแน่นอน
ไม่ทันเราฟัง เอาเป็นว่าข้ามหนูได้ไหมเพื่อน
หนูคิดไม่ทันมิวนะคะคือด้วยความที่เราทุกคนแบบมือใหม่มากๆ ก็อยากจะฝากเรื่อง Be Mine แล้วก็ฝากทีมงานไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เสริมนิดนึงถึงจะเป็นมือใหม่ แต่ว่าเราตั้งใจมากๆนะคะค่ะ
ค่ะก็โฟนะคะโฟก็อยากฝาก Be Mine ฝากพวกเราทั้ง เก้า คน แล้วก็ฝากผู้จัดของเราด้วยก็เอ็นดูพวกเราเยอะๆนะคะ
ค่ะป๊อปปี้นะคะก็ฝาก Be Mine ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามีหลายอย่างให้น่าติดตามมากนะคะ กับซีรีส์เรื่องนี้ก็ฝากด้วยค่ะ
ค่ะเฟิร์นนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นก้าวแรกสำหรับพวกเรา เป็นวันที่สำคัญมากๆยังไงก็ฝากเอ็นดูและรักพวกเราทุกคน แล้วก็เข้าไปติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.